วันนี้เรามี 2 ตัวนะคะ ก็เมื่อวานมี Analyst Meeting เอาตัวแรกก่อน อันนี้จะเป็น EGCO ตัวแรก อันนี้ ใน meeting เมื่อวานจริงๆ โทนเท่าที่ไปฟังมาเนี่ยก็เป็นโทนที่แบบ positive เนาะ เพราะว่า โครงการที่ยุ่นหลินที่เป็น offshore wind farm offshore wind ที่ไต้หวันนะคะ ก็ ปัจจุบันนี้เหมือนจะ progress เนี่ยจะเร็วกว่าที่ตั้งเป้าไว้ คือจริงๆเนี่ยเขาตั้งเป้าว่า ภายในธันวา ในการติดตั้ง monopile แล้วก็พวกแบบตัว turbine generator อะไรพวกนี้ จะเสร็จ December แต่ว่าคาดว่าทั้งหมดเนี่ยจะเสร็จ กันยานี้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็น 80 ต้น แล้วจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ 50 ต้นเนี่ยก็รับรู้เข้ามารายได้เข้ามาแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัว Quezon เองเนี่ย Quezon เองก็ มีความชัดเจนมากขึ้นว่าในไตรมาส 4 เนี่ยก็น่าจะมี new PSA contract ได้ แล้วก็สายหมายถึงว่าจะมี COD ได้ภายในไตรมาส 4 เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัว revenue รายได้เนี่ยมันจะ smooth มากขึ้น นะคะ สไลด์ต่อไปได้ค่ะ โอเค อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็เผอิญ ในแง่ของตัว EGCO เนี่ยมันก็จะมี concern นิดนึงคือ renewable สัดส่วนของเขาเนี่ยตอนณปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ 21% ซึ่งถ้าจะเห็นตัวหลาย ๆ เจ้าเนี่ยตัวอื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าเขาเกียร์ไปแบบเหมือนหรือว่าเขามีการลงทุนที่สามารถที่จะไปถึงประมาณเป้า 50% renew ได้หลาย ๆ ตัวแล้ว แต่ว่าตัวนี้เรามองว่าก็ต้อง ramp up นิดหนึ่งแล้วก็ยังมี conventional หนักเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะมีอาจจะมีประเด็นเรื่อง ESG แต่ว่ายังก็ตามเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่า speed ตรงนี้จะต้องไป เพิ่มไปให้เป็นสัดส่วนเป็น 30% ได้ภายในปี 2030 นะคะ สไลด์ถัดไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับ EGCO หลักๆแล้วเนี่ยเรามองว่าเป็นหุ้น Dividend Yield สำหรับนักลงทุนหลายๆท่าน จะเห็นว่าใน 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จ่ายเป็น Absolute Dividend เงินปันผลอยู่ที่ 6.50 บาทมาได้ตลอด แล้วก็เรามองว่าไตรมาสปี 2024 นะคะ จะยังคงจ่ายได้ที่ 6.50 บาทณราคาปิดปัจจุบันของเมื่อวานนี้เนี่ยก็คิดเป็น Dividend Yield อยู่ที่ประมาณ 6.1% นะคะ ซึ่งก็ยังถือว่าโอเค แล้วก็ EGCO จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหุ้นที่ valuation น่าสนใจนะ Price to book อยู่ที่ 0.6 เท่า เพียงแต่ว่าเรามองว่าราคาที่เขาปรับลงมาณปัจจุบันเนี่ยจริงๆเข้าประมาณ-2 standard deviation ของ price to book เนี่ยเรามองว่าก็ลงมาค่อนข้างต่ำแล้ว แล้วก็ จากอย่างยุ่นหลินเนี่ยก็ไม่ต้องมีตั้งด้อยค่าแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวภาพความชัดเจนของตัวโครงการใหม่ๆที่ add เข้ามาก็มีความชัดเจนมากขึ้น เพียงแต่ว่าเรามองว่าราคาที่ปรับลงมาเนี่ยก็ค่อนข้างสมเหตุสมผล เพราะว่าโปรเจกต์ใหม่ๆใน return อาจจะสู้โครงการปัจจุบันที่เขาทำอยู่ไม่ได้ เราก็เลยมีมองว่า อาจจะต้องดูในแง่ของตัว earnings momentum นิดนึงในอนาคตกับปี 2526 ซึ่งมองว่าจะ maintain ได้ไหมในแง่ของตัว absolute dividend ก็ต้องมาดูอีกทีนึงค่ะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น trading buy target price 108 บาท แต่ว่าสำหรับ EGCO เนี่ย ถ้ามี upside 14อีก14 บาทจากตัว Quezon New PSA contract ถ้ามันเรียบร้อยดีค่ะ ก็จะเป็น 122 บาท สำหรับตัวนี้ถ้ารวม upside ค่ะ อีกตัวหนึ่งเป็นราชนะคะอ่ะค่ะโอเคค่ะ
ครับผมสอบถามนิดนึง ครับผมพอดีเห็นคำแนะนำอะครับพี่หนูคือฟังดูเมื่อกี้เนี่ยทุกอย่างเหมือนมันดีหมดเนาะนะครับโครงการที่เคยถ่วงอย่างยุ่นหลินเนี่ยนะครับก็เสร็จเร็วกว่าแผนนะคาดไว้เดือนธันวาอันนี้น่าจะเสร็จกันยานะครับราคาหุ้นก็โอ้โฮ-2
ค่ะ อือฮึ
SD ของ Price per Book ต่ำมาก Dividend Yield ก็ 6% นะครับแต่ Recommendation เนี่ยทำไมมันเป็นแค่เก็งกำไรอะครับพี่หนูครับ
ครับ อย่างที่บอกก็คือเรามองว่าโครงการใหม่ๆคือ EGCO ลงทุน Overseas เยอะเราก็จะเราห่วงในแง่ของความไม่แน่นอนนิดนึงคือการที่จะแบบ monitor close แบบใกล้ชิดเนาะแล้วก็ในส่วนของ return เท่าที่ดู return สำหรับโครงการต่างประเทศอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับคือ renew return มันจะไม่ได้มันจะสู้ conventional ไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็ เรามองเดี๋ยวขอดูภาพความชัดเจนในตัว new PSA contract ที่จะต้องมีการตั้ง impairment ในไตรมาส 4ที่จะต้องทำ PPA purchase price allocation อีกนิดนึงแล้วก็ดูสัญญาว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าไอ้ราคาค่าไฟของตัว new PSP ใหม่เนี่ยก็มีการแจ้งออกมาแล้วว่าก็คงไม่ได้เท่าเดิมเพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะไม่ได้ return ดีเท่าเดิมค่ะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราก็เลยมองว่าตัวนี้จริงๆเมื่อวานใน meeting ก็มีนักลงทุนถามเหมือนกันว่า จะเพิ่ม payout หรือเปล่าก็ไม่ได้เพิ่ม ก็แต่ว่าได้ข้อมูลว่าอาจจะพยายามคง absolute ไว้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามี capex เข้ามาจะเห็นว่าเขาก็ยังต้องคงทุนโครงการ renew ต่อเนื่องเนาะเพื่อให้ถึงเป้า net zero ภายในปี 2050 ตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมี renew เข้ามาและมี capex ด้วยเนี่ยการที่จะมาจ่ายปันผลเยอะๆอาจจะเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งตามนโยบายบอร์ดค่ะก็เลยมี concern พวกนี้เข้ามาเราก็เลยคิดว่า
ครับผมขอบคุณครับพี่หนูครับ
เป็น trading buy ค่ะ